หลังจากไม่ได้ทำคลิปมานานนะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆ มาดูการทำความสะอาดลูกถ้วยนะครับ หรือที่เรารู้จักกันว่า Insulator โดยการทำความสะอาดนะฮะ ต้องขึ้นไปข้างบนนะครับ รัด safety belt แล้วก็ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดนะครับ โดยน้ำที่เราใช้เนี่ยจะต้องเป็นน้ำสะอาดนะ เพื่อนๆดูสิ เอามาซักน้ำยังกับขี้เป็ด เราก็จะมาเข้าในส่วนของทฤษฎีกันนะครับ เพื่อนๆสังเกตเห็นไหมว่าที่ลูกถ้วยเนี่ยจะมีฝุ่นหรือพวกตะไคร่น้ำค่อนข้างมากนะครับ ถามว่าฝุ่นเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับ ฝุ่นก็เกิดจากลมนี่แหละพัดไปพัดมา ส่วนตะไคร่น้ำก็เกิดจากฝน และสภาพอากาศที่ชื้นนะครับทำให้เกิดเป็นตะไคร่น้ำบนลูกถ้วยขึ้นมา เป็นสาเหตุทำให้เราต้องทำความสะอาดนะครับผม จากในรูปนะฮะจะสังเกตเห็นว่ามันมีคราบสกปรกและทำให้เกิดการ flash over นะครับ หรือว่าการวิ่งวาบไฟที่ผิวของฉนวนลูกถ้วย ลูกถ้วยที่ดีนะครับ ควรจะมีความมันวาวนะครับ เพื่อที่คราบสกปรกเนี่ยเกาะไม่ได้ตามบริเวณพื้นผิวนั่นเองครับ